สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันนะครับช่วงบ่ายๆของวันจันทร์นะครับที่ 7 กรกฎาคมนะครับ นี่นะครับทีมงานตอกเสาเข็มนะครับ เริ่มปฏิบัติงานแล้วนะครับตอนนี้ นี่เป็นการตอกเข็มเพื่อที่จะทำเขตแนวกำแพงแก้วนะครับ ของอุโบสถ วัดบุญอนันธนสารของเรานะครับ นี่ก็เป็นการอัดเจาะ เข็มแล้วก็เอาเสาลงนะครับ โดยใช้เครื่องจักรนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นการเจาะใส่เต็มพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะให้ดิน ได้แน่นนะครับ ป้องกันการสไลด์ของดินนะครับ เพื่อที่ทำการเทพื้นนะครับ ในแนวเขตกำแพงแก้ว ซึ่งพื้นที่ แนวกำแพงแก้วก็อยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ จากฐานของอุโบสถนะครับ ตอนนี้ก็มาฝังขอบนะครับนี่เพื่อ ป้องกันดินทรุดดินสไลด์นะครับ ก็ฝนตกหลายวันครับช่วงนี้ติดต่อกัน ทีมงานก็มาแล้วนะครับนี่ ส่วนทางด้านอุโบสถของเรานะครับ ก็ทาสีแล้วครับเริ่มลงสีจริงแล้วนะครับ พี่น้อง